The Glorious Now ทำไมชีวิตมนุษย์ธรรมดาของคุณถึงน่าตื่นเต้นกว่าอดีตชาติชาวเพลเยเดียน เมื่อความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเคยเป็นใคร แต่อยู่ที่ว่าคุณกำลังทำอะไรในขณะนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาวแสงสว่าง สายพลังงาน การตื่นรู้ และนักเดินทางทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่พื้นที่แห่งความจริง พื้นที่ที่ไม่มีการตัดสิน และพื้นที่ที่ทุกคำถามของจิตวิญญาณ จะได้รับคำตอบที่สั่นสะเทือนถึงระดับเซลล์ ในวินาทีนี้ เช้าวันที่ 27 ธันวาคม 2025 หลังจากที่เราผ่านพ้นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์ของคริสต์มาสและพลังงานการเปลี่ยนแปลงมาหมาดๆ ผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายท่านในที่นี้ ที่กำลังรู้สึกเบื่อหน่ายกับโลกใบนี้ ท่านอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมนุษย์มันช่างหนักหนา เต็มไปด้วยภาระ ค่าใช้จ่าย ความขัดแย้ง และดราม่ารายวัน จนท่านเริ่มโหยหา เริ่มฝันถึงบ้านที่แท้จริงบนดวงดาวอันไกลโพ้น ท่านเริ่มไปเข้าคอร์สระลึกชาติ เริ่มศึกษาเรื่อง Star Seeds และรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่รู้ว่า โอ้ ฉันเคยเป็นนักบวชชั้นสูงในอียิปต์ หรือฉันเคยเป็นชาวเพลเยเดียนที่อยู่ในมิติที่ 5 อันแสนสงบสุข ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่มันมีกับดักที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ วันนี้เราได้รับสารจาก The Creators กลุ่มจิตสำนึกรวมมิติที่ 12 ที่จะมาเขย่าความคิดของท่านใหม่ และบอกความจริงที่อาจจะทำให้ท่านต้องอ้าปากค้างว่า ในสายตาของชาวเพลเยเดียน หรือตัวตนในมิติสูงของท่าน ชีวิตมนุษย์ที่ดูน่าเบื่อของท่านในตอนนี้ กลับเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น และน่าสนใจที่สุดในจักรวาลทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทำไมพวกเขาถึงอิจฉาบทบาทที่ท่านกำลังเล่นอยู่ และทำไมการยึดติดกับอดีตชาติที่ยิ่งใหญ่ อาจกำลังขัดขวางการตื่นรู้ของท่าน วันนี้เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กันอย่างลึกซึ้ง เพื่อดึงท่านกลับมาสู่อำนาจแห่งปัจจุบันอย่างแท้จริง เตรียมตัวให้พร้อม หายใจเข้าลึกๆ เพื่อดึงจิตกลับมาสู่กายเนื้อ แล้วมาร่วมค้นพบความมหัศจรรย์ของความธรรมดาไปพร้อมๆกันครับ 1. กับดักของความหลงไหล เมื่อที่อื่นดูดีกว่าที่นี่เสมอ The Allure of Elsewhere เพื่อนๆครับ ในเส้นทางการตื่นรู้ Ascension Journey เป็นเรื่องปกติมากครับ ที่เราจะเริ่มค้นพบตัวตนที่กว้างขวางขึ้น Expand out your sense of self เราเริ่มรับรู้ว่าเราไม่ได้เป็นแค่นายกหรือนางสาวขอที่ทำงานออฟฟิศ แต่เรามีประวัติศาสตร์ระดับจิตที่ยาวนาน ข้ามผ่านมิติและดวงดาวมากมาย การค้นพบว่าท่านเคยเป็นชาวเพลเยเดียน ชาวซีเรียน หรือเคยยิ่งใหญ่ในแอตแลนติส มันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ novel experience และน่าตื่นเต้นครับ มันช่วยขยายกรอบความคิดของเรา ช่วยให้เรารู้ว่าศักยภาพของเราไม่มีขีดจำกัด ซึ่งนั่นเป็นเรื่องดีและเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพจิตวิญญาณครับ แต่ปัญหามันเริ่มเกิดขึ้นเมื่อ ท่านเริ่มใช้มันเป็นเครื่องมือในการหนีความจริงครับ escapism เมื่อท่านเริ่มเปรียบเทียบว่าชีวิตที่เพลเยเดียนช่างสวยงาม มีแต่ความรักและแสงสว่าง ทำไมฉันต้องมาติดแงกอยู่ที่โลกมนุษย์ที่วุ่นวายนี้ด้วย ตอนอยู่อียิปต์ฉันเป็นถึงนักบวชที่มีคนเคารพกราบไหว้ แต่ชาตินี้ฉันเป็นแค่พนักงานเงินเดือนที่ไม่มีใครเห็นหัว เมื่อความคิดแบบนี้เกิดขึ้น ท่านกำลังสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัวครับ ท่านกำลังเริ่มนิยามตัวเองว่าฉันเป็น Star Seed เพียงอย่างเดียว หรือท่านเริ่มให้ความสำคัญกับอดีตชาติ มากกว่าภารกิจในปัจจุบัน นี่คือกับดักที่ทำให้พลังงานของท่านลอย และไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงบนโลกใบนี้ได้ครับ 2. มุมมองกลับหัว ทำไมท่านถึงเป็นดาราหน้ากล้องที่จักรวาลจับตามอง The Perspective Shift สารจาก The Creators ในวันนี้ได้มอบมุมมองที่สั่นสะเทือนมากครับ พวกเขากล่าวว่าชีวิตของท่านอาจจะดูน่าเบื่อสำหรับท่าน แต่มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นอย่างยิ่งสำหรับตัวตนในมิติอื่นของท่าน ทำไมล่ะครับ ลองคิดจินตนาการดูนะครับ ตัวตนในมิติที่สูงกว่า เช่น เวอร์ชันเพลเยเดียนของท่าน พวกเขาอยู่ในโลกที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีการจ่ายบิล ไม่มีรถติด ทุกอย่างราบรื่นไปหมด ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่มันขาดความท้าทายครับ ในขณะที่ท่านในร่างมนุษย์ณปี 2025 นี้ ท่านกำลังยืนอยู่บนขอบเหวแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของดาวเคราะห์ Verge of Extraterrestrial Contact and Shifting Consciousness ท่านกำลังทำสิ่งที่ยากที่สุดในจักรวาล นั่นคือการเผชิญหน้ากับการเปิดเผยตัวตนของต่างดาว ET Contact ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นกับทั้งดาวเคราะห์ การยกระดับจิตสำนึกสู่มิติที่ 5 ในขณะที่ยังสวมกายเนื้อที่หนาแน่นอยู่ ท่านคือนักรบหน่วยกล้าตายที่ลงมาทำภารกิจในโซนที่เข้มข้นที่สุด ตัวตนในอดีตชาติของท่าน High Priest หรือ High Priestess หรือตัวตนต่างมิติของท่าน พวกเขากำลังมุงดูท่านด้วยความลุ้นระทึกและชื่นชม พวกเขาอยากรู้ว่า เฮ้ย เขาจะจัดการกับปัญหาการเงินนั้นยังไง เธอจะก้าวผ่านความเจ็บปวดจากความรักครั้งนั้น แล้วกลับมารักตัวเองได้ไหม พวกเขากำลังจะเปลี่ยนโลกที่เต็มไปด้วยความกลัว ให้เป็นโลกแห่งความรักได้จริงหรอ ปัญหาที่ท่านมองว่าเป็นเรื่องน่าเบื่อ หรือความทุกข์ financial challenge relationship challenge health challenge แท้จริงแล้วมันคือหลักสูตรขั้นสูงที่ท่านเลือกมาสอบไล่ในชาตินี้ และตัวตนอื่น ๆ ของท่านกำลังเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ของท่านอยู่ครับ 3. การบูรณาการ ท่านคือจุดรวมศูนย์ของทุกตัวตน You are the focal point เพื่อน ๆ ครับ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ แทนที่จะคิดว่า ฉันอยากกลับไปเป็นชาวซิริอัสจังเลย ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะนำภูมิปัญญาของชาวซิริอัส มาใช้แก้ปัญหาบนโลกตอนนี้ได้อย่างไร ประสบการณ์ในอดีตชาติเหล่านั้น มีไว้ให้ท่านดึงมาใช้และบูรณาการ draw from and integrate เข้าสู่ตัวตนปัจจุบัน ไม่ใช่มีไว้ให้ท่านหนีไปซ่อน ท่านกำลังช่วยเหลือตัวตนในมิติอื่นของท่าน ด้วยการใช้ชีวิตที่นี่ เดี๋ยวนี้ สารบอกเราว่า จงมองเห็นตัวเองในร่างมนุษย์นี้ ว่ามีความสำคัญเทียบเท่ากับตัวตนชาวซิริอัสมิติที่ 7 ที่กำลังนั่งประชุมสภาจักรวาลอยู่ ไม่มีใครสูงกว่าใคร ไม่มีใครสำคัญกว่าใคร ท่านและเขาคือทีมเดียวกันที่ทำงานคนละหน้าที่ เขาทำงานในสภา ส่วนท่านทำงานภาคสนาม และงานภาคสนามนี่แหละครับ ที่ต้องการความกล้าหาญและความแข็งแกร่งสูงสุด อย่าสูญเสียอัตลักษณ์ lose their identity ของความเป็นมนุษย์ เพียงเพราะอยากเป็นเทพเจ้า แต่จงเป็นเทพเจ้าที่เดินดิน จงภูมิใจในรอยตีนกา ภูมิใจในมือที่หยาบกร้านจากการทำงาน และภูมิใจในหัวใจที่เคยแตกสลาย แต่กลับมาแข็งแกร่งได้ เพราะสิ่งเหล่านี้คือเหรียญตราแห่งเกียรติยศที่มิติอื่นไม่มี 4. ความจริงสูงสุด ท่านคือทุกสิ่งและแหล่งกำเนิด You are everything เมื่อเราถอยออกมามองภาพกว้างที่สุด การเถียงกันว่าฉันเป็นพลีเอเดียนหรือฉันเป็นมนุษย์ มันเป็นเรื่องตลกของจักรวาล เพราะความจริงสูงสุดคือ ท่านคือแง่มุมหนึ่งของแหล่งกำเนิดสรรพสิ่ง aspect of source of all that is ท่านเป็นทุกอย่างครับ You are everything ท่านเคยเป็นมาหมดแล้ว และท่านกำลังเป็นอยู่ทุกที่พร้อมกัน ดังนั้นอย่าไปติดกับดักในรายละเอียดว่า ชาตินั้นชื่ออะไร ใส่ชุดอะไร แต่ให้โฟกัสที่ความรู้สึกของการเติบโตและการขยายตัว feeling yourself growing and expanding สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ป้ายชื่อที่ท่านแปะให้ตัวเอง ท่านไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศว่า ฉันคือ Star Seed จากกลุ่มดาวลูกไก่ เพื่อให้ดูขลัง เพราะผู้คนจะสัมผัสท่านจากพลังงาน People feel you ถ้าท่านมีความรัก ความเมตตาและความสงบ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อพวกเขา ไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์ในอดีตชาติ 5. บทสรุป ความยิ่งใหญ่ที่จับต้องได้ The Grandiose Sense of Self สารทิ้งท้ายไว้อย่างงดงามครับ หากท่านต้องการรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ grandeur ท่านไม่จำเป็นต้องสร้างภาพลวงตาแห่งความยิ่งใหญ่ delusion of grandeur ว่าท่านเป็นผู้วิเศษ แต่ท่านเพียงแค่ใช้เวลาในแต่ละวัน สัมผัสเข้าไปในความรู้สึกที่ดำรงอยู่ภายในท่านเสมอ Feel into yourself every day กลับมาทำความรู้จักกับความรู้สึกของการมีชีวิต เชื่อมต่อกับความจริงที่ว่า ฉันคือจิตวิญญาณอมตะที่กำลังมีประสบการณ์เป็นมนุษย์ เมื่อท่านแตะถึงความจริงข้อนี้ tapped into the truth of who you are ท่านจะพบว่าการได้ตื่นมาจิบกาแฟตอนเช้า การได้ยิ้มให้คนแปลกหน้า หรือการได้เอาชนะความกลัวเล็กๆ ในใจ มันคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้การสร้างพีระมิด หรือการขับยานอวกาศเลย เพื่อนๆครับ จงเลิกอิจฉาอดีตชาติของตัวเอง และเริ่มตกหลุมรักชีวิตปัจจุบันของท่าน เพราะที่นี่และเดี๋ยวนี้คือเวทีหลักที่จักรวาลกำลังจับตามอง และท่านคือนักแสดงนำที่กำลังส่องประกายเจิดจรัสที่สุด ขอให้ท่านมีความสุขกับการเป็นมนุษย์ผู้ตื่นรู้อย่างเต็มภาคภูมิครับ สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณจากใจครับสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุนผ่านบัญชี กดปุ่ม thanks หรือสมัครสมาชิกทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงามและเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
เธอเคยเหนื่อยล้า เผชิญสายฝน ใจมันหายหล่น ลมกลางสายลม แต่ความรักแท้ ยังคงเอ่อล้น ยังไหลเวียนวน ภายในตัวเธอแค่เธอเปิดใจ ให้มันไหลผ่าน ไม่ต้องไขว่คว้า ดิ้นรนประสานจักรวาลนั้น เข้าใจต้องการ วันคืนหมุนผ่าน ยังเคียงข้างเธอ ความรักเติบโต เมื่อเธอเชื่อใจ ยินยอมปล่อยให้แสงในใจนำทาง แม้ทางมืดมิด โดดเดี่ยวอ้างว้างรักจะนำทาง ให้เธอก้าวต่อไป เพียงเธอเชื่อใจ ว่าจักรวาลอยู่ข้างเธอ เธอไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเป็นใคร เธอคือคำตอบ ที่ไม่ต้องใครรักโดยไม่ต้องขอ ไม่ต้องร้องไห้แค่ดำรงอยู่ต่อไป ให้ใจได้ยิ้มแค่เธอเปิดใจ ให้มันไหลผ่าน ไม่ต้องไขว่คว้า ดิ้นรนประสานจักรวาลนั้น เข้าใจต้องการ วันคืนหมุนผ่าน ยังเคียงข้างเธอ ความรักเติบโตเมื่อเธอเชื่อใจ ยินยอมปล่อยให้แสงในใจนำทาง แม้ทางมืดมิด โดดเดี่ยวอ้างว้างรักจะนำทางให้เธอก้าวต่อไป เพียงเธอเชื่อใจ ว่าจักรวาลอยู่ข้างเธอ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีกรอบเก่า ไม่มีความเศร้าหรือเงาของเงา รักคืออ้อมแขนคอยโอบกอดเรา เบิกบานไม่เหงาที่อยู่ข้างเธอ ความรักเติบโตในใจที่เชื่อ แม้ไม่เห็นเธอก็ยังล้นเหลือ จักรวาลนั้นรักเธอทุกเมื่อ แค่เธอเปิดใจ แล้วจะพบเอง